เต็ม
เอ้า
ต้มเป็ดเปื่อยๆเนาะ
เป็นจังสี่ตัว เบิ่งแม่
ต้มเป็ด ปลาไหล
เราซื้อถุงยางอีก
นี่ออกบุงยาว
ใบตองบ่พอใส่ถุงยางอีก ส้มเนื้อนั่นคือจะขาวอากลากกูเลยวะ
หมู
ส้มหมู
นี่มันนึกว่าส้มเนื้อ
เนี่ยมึงเหลืองสื่อมันก็หัว
วานสมหมู
หมู
ๆหมูตัวนี้
วานสมเนี่ย เอ้ย เห็นมันตองเด้งๆ
อืม
ว่าแม่นสมเนื้อ
เอายางแดงมัดเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยสมเนี่ยยังโอ้
หาม
ก็บ่ถามเขา
โอ้ยหา
เนื้อหรือหมูลูก
เอาอย่างละอันค่ะ สมไปจังไหน
อืมหนำซุป
แบบ
เอ้ามีบ่วงอีกนึงตัวนั้น
มันแซ่บปะ <laughs> น้ำซุปมันแซ่บ
นาน
นะ
ว่า
อืม
แซ่บบ่แซ่บบ่
เจ็บเลย
แซ่บเฉย
อืมต้มเหรอ ต้ม
แซ่
เจ็บไป
มึง
บคือเก่า
เจ็บไปจังไหนอย่างวะ
ลงตรงแล้วมันก็แซ่บ
อืม
<laughs> แต่กินอยู่เมื่อกี้ร่างก็บ่กิน
เนี่ย
อืม
<laughs> ฟังเสียงเจตนาห้อง
อืม
เอาบรรยากาศนะเนี่ย
อืม
นะ
อืม
อืม
เขา
เจตนาห้องตัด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  อืม เดี๋ยวเถอะ
อืม
ปลาบ่กินคนกิน
ฮะ เปื่อยกว่านี้จังหน่อยเนาะเห็นบ่จัน
เออมันเปรี้ยวแล้วซ้ำนี่เลย
โอ้ยเปื่อยกว่านี้เอาแบบ
อืม
จับกระดูกสั้นให้มันเนื้อมันไหลรัวๆออก
ปากโห
โอ้เจ้า
เอ้าแพ้ฮะต้มเปื่อย เอาเกลือจีบข้อมันจะเอาจริง เฮ้ยแล้วกระดูกเป็นจีข้อมันกากากอยู่นะ แซ่บอ่ะมันสดถึงน้ำตอนกันบัน <laughs>
ปกติบืดบ่ว่าเก็บมา
อืมจังเดี๋ยวมึงเห็นก็
ผักบุ้งกันดิ
ถ้าวงกับเหรอ
แข้ง
มันสะดวกกลับอ่ะ
ไปหอดต้นแข้งนะ
ฮะ กลับอ่ะ เรือ
บ่มีหมาก เพิ่นเก็บบ่แล้ว เก็บบ่พอลีกลางออกอีก
ให้มันปรุงใหม่เนาะ
ซื้อของสุดแล้วตุ้มป่า
ก็คือ
แตกเหรอแตกแตกอ่ะแตกแตกแตก <laughs> หลำแตก
ในบ้านไม่ได้กินได้เนี่ย หากินน้ำอื่นเฉยเดี๋ยว
ได้บรรยากาศ
กินน้ำบุกเป็นหรอ
สุดยอด
ต้องเฮ็ดตัวนึงละ ห้าร้อยไปกินอยู่
พ่อสภาพใหญ่บ่
โรงเรียนเนี่ย
เฮ้ย
อืม
สภาพอะ
ห้าหัวพี่
พี่น้องแมว
สมหมูเน่าเนาะ
โอ้
พี่น้องแมว
ย่างว่างหลุมมันไม่จีดี
พี่น้องแมว <laughs> พี่น้องอยู่ในสภา
หมูแม่น
บ่แม่น
ฮะ
สภาพ
หมูแม่น
สภาพบ่
ถ้ามาเห็นคนมันฟ้าวหนีอ่ะอันนี้มาห้างเลี้ยวลงผลทำค่ะ
คนลงน้ำบักนี่แล่นไปเลยเด้ ย่างน้ำหลังเลยเด้
อืม
ถ้ากินนะ
ช่วยกินน้ำบ่
แล้วคนมาใส่ปูใส่ปลาไว้เนี่ยมันก็เห็นมันก็กินเนี่ย
อืม อืม เอาเลย จึ๊บ
อืม ผักแค
หันบัดนี้
น่ะส้ม
ว่าไหม
คือตำหูมันก็ส้มพอแห้งอ่ะ
อืม ค่อยเชื่อพอดีแล้วบุญมาเอามากอกเลย
เราเราไป มีโอกาส
มันกล่องมันส้มอ่ะ
เจอปลานอกน้ำไหมอากาศแนวนี้
มันกรอบอันนั้น
น้องน้ำมือใครเอ่ย
มันกรอบดิ
ฟังพุ่นแล้ว
สุกแล้ว
ฮะ
อากาศแนวนี้มีโอกาส
ฟังพุ่น
มันเขียเขียน้อยเห็นมันซื้อ
นอกน้ำปลา
เต็มหมดเลย
ก็ให้หรอกมันส้มมันเขียเขียน้อยมึง ส้มบ่มันหวะ
น้องน้ำแนวไหน
ส้มไปดิตัว
พะงาบพะงาบ
ว้าวเป็นฝูงเงือเนาะ
อ๋อ
ฝูงมากก็
หมอก็เป็นถ้วยพอดีเนาะ
อืม
<laughs>
เก็บพันบัวมาตัก
อืม
กินพยังพอได้กิน
เดี๋ยวมันกินนะ
กินอิ่มวันเฝ้า
เฮ้ย
กินข้าวอิ่มเลยให้เย็นอยู่
ใจเย็นอยู่ เดี๋ยวของหวานต้มไทย
สู้พอสอนเดียวกันแล้วสู้คือมาเรียนค่ะ
อืมขอโทษเดียวกัน
เฮ้ยมันมาเอียน มันจะต้อง
ยอด
ก็ยังว่ายอด
ยอดผาเลยนี่
ยอดเนื้อก็ยังว่าแม่นหมายอดปลาก็ยังแม่นเอียนยังวะ
เออ
รักมันยังบอก
ยอดเสียนขึ้นหาม <laughs> ยอดถ้ำคือห่วย ยอดกล้วยคือปี <laughs>
เห็นไหมเขาอะ
งานหยังสุดนึงวะ
งานแต่ง
เข้าพัง
งานจังบ่ ก็มาแต่งใช่ดิเขาพรรษาป่ะ
โอ้ยไทยบ้านอันนี้มันสิไม่หูจักเลยนี่
โอ้
ซุ่มป่าโพหัว
เดือนแปดนะเขาก็แต่งเดือนแปดป่ะเดือน
บ้านเฮาเล็บ
ว่าเดือนแปดกับก่อนเขา
ผู้
เพื่อได้เต็ม
พรรษาสละเขาแต่งอ่ะ
ซุ่มป่าโพหัวนี่มันอยู่จักยังไง
อ๋อ
ถือคนละอย่าง
คนไทย
อ๋ออิสลาม
สุดาม อะไรมันนี่อ๋อ
ตับมัน
เลือดนั่นเหรอ
ตับมัน
ตับ
เลือดแค้น
อืม
เพชรอยู่ตัว